วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
วันนี้ก็เป็นเซิร์ฟของผมเองนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าไอที่ตีหายไปไหนคือผมลงคลิปไม่ได้จริงๆอัดไว้แล้ว
เย้
ผมก็เลยจะอัดใหม่แต่ว่า ผมไปอัปเดต Minecraft แล้วก็เซิร์ฟมันหาย
ใช่ครับเซิร์ฟมันหายแล้ว map ที่ผมสร้างไว้ก็หายไป
เนี่ยเยเกอร์เยเกอร์
วันนี้เราก็เลยมาเล่น
ในเซิร์ฟของผมเอง
เซิร์ฟ ใช่โคตรเท่ดูดิจึ๊บจึ๊บชับจึ๊บชับ ยังเฟี้ยวเลยว่ะ
ของใหม่
แน่นอน
คงไม่ตกก่อน
อ้าวล่ะทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่
ลา
เกาะแห่งหนึ่งของ ที่ไหนวะเนี่ย
ทุกคนครับผมได้เจอเลยโลกแล้วก็มาเจอเกาะล้าง
นี่นะครับตรงนู่นนะครับ
ตรงว่าท่าทางเลย
มีดินอยู่ โอ้ย
นี่ไงท่าทาง เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต่อย
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า seed คืออะไรนะครับเผื่อใครอยากอะไร นี่นะครับ
ขาสั่นเลย
นี่นะครับ
โดนต่อยแล้วขาสั่นเลย
seed ผมอยู่นี่นะครับ seed น้องผมสิใครอยากจะเล่นตามก็เอา seed ไปใส่ได้นะครับก็
แล้วก็ไปหาลงมาอะไรอย่างเงี้ย ซอมบี้
ลองไป มันจะมีซากรางไหม โอเคไม่ลงน้ำดีกว่า เราจะหาของไงดีวะ
ไม่รู้ แต่ว่ามี
โอ้ย
โดนหาน้ำฟ้า
เจ็บ
เจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บ ใช่ก็โม้ไปงั้นแหละที่จริงโคตรเจ็บเลย พูดดังๆหน่อยก็ได้นะเผื่อคนดูไม่ดี
ได้
เอาละ
พี่ผมเอาไว้ให้พูดดังๆ
แต่ไม่ต้องดังขนาดนั้น
เกาะล้างอีกเกาะหนึ่ง
โอ้โหมันใกล้จะมืดแล้วนะเนี่ยเพิ่งเข้ามาเนี่ย
ก็ปรับอยู่
ไม่ต้องปรับ เราจะเล่นแบบ
ก็ปรับที่
อัลตร้าดิงสลอยเยอร์อัลติเมทเจ็ตเรย์
แบบนะครับ
หวังว่าผมจะเจอไม้แถวนี้นะ โอ้ทางมาที่นู่น เฮ้ยเจอทอยเดน ถ้ามีเสียงรบกวนหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับมันเป็น เสียงไมค์ครับอะก็ อาจจะเสียงดังหน่อยก็ขอโทษด้วย ไม้สัก โอ้ไม่ได้ เฮ้ยใช่เกาะหรือเปล่า
ทุกคนผม
ผมต้องขออนุญาตปรับนะครับ ผมต้องการ แค่ปรับให้ดูเฉยๆว่าเราเอาชีวิตรอดมากี่วันแล้ว เอาละ
เริ่มวันที่หนึ่ง
อือหือ
ว่ายน้ำไปเรื่อยๆ
ก็ ภารกิจของเราก็คือตามหาไม้สร้างบ้าน หาแร่
แค่นั้นเหรอ ไม่ไปเที่ยวมังกรเหรอ
อู้เจอไม้เจอไม้เจอไม้
ที่ไหน
ที่นี่
ที่ไหนที่ไหน
อู้ป่าจังเกิลเจอแล้ว แล้วเราจะสร้างบ้านที่ไหน
ฮะ ที่ผมเจอป่า
แล้วเราจะสร้างบ้านกันตรงจุดเดิมที่เราเกิดหรือว่าสร้างบ้าน ตรงไหน
ว้าว
เราจะสร้างบ้านตรงไหนถาม
ไม่รู้ ตามใจเลย
งั้นสร้างจุดเกิดก็ได้มา
เลย
เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ขุดไม้ได้แบบเบิ่มๆเลยแล้วกันนะครับ
ไม้เป็ด
นะครับตอนนี้ผมได้ตัดไม้เสร็จแล้วนะครับก็
นั่นแหละตัดไม้เสร็จแล้ว
นั่นแหละ
ก็ปิดร้านหาหิน
ไม่ต้องสปีดรันหาหินขนาดนั้น
เนี่ยผมลงมดอาหารไปเลยโคตรเยอะ
มันจะเฟลได้อะไรขนาดนี้ จำได้ว่าจุดเกิด ดาบใช้อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช้เหล็กเนาะก็ โอ้ที่ขุดมาก่อน เอ๊ะทำไมถืออย่างเงี้ยดูดิทุกคน
ไหนวะ ก็ถือปกติ
ทำไมของผมมันถืออย่างงี้แล้วทำไมน้องผมมันถืออีกแบบนึง ช่างมันเถอะมันก็ขุดได้เหมือนกัน
เริ่มวันแรก ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ฆ่าหน่อย
ทำไม
ก็จะวับก็จะไปที่เกาะจุดเริ่มต้นอ่ะ
อ้าวทำไม
มันมีเหล็กอ่ะ ช่วยข้าที
ไม่มันดูโหดร้ายเกินไปเราต้องพูดว่า
ไปคุยกับรากมะม่วง
เราต้องไปคุยกับรางมะม่วง
เออมา
เฮ้ยถอยไปดิ
เดี๋ยวทับคิวตัวเองก็ได้วะ
เฮ้ยอย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าไปคุยกับรากมะม่วงกัน อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆจะกระโดด
ก็นิ่งสุดแล้ว อือเฮือตุเย่
พี่ผมไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยนะครับก็นี่นะครับแล้วก็จะอ่ะทางนี้
ไม่ใช่ มันเหรอ
ไม่ ไม่ได้พูด โอ้ซากซอมบี้นี่มัน
ซากซอมบี้มันไม่มี
ก็
ซอมบี้มีท่าทางไหม
มีดิ
มีดิเหรอ
เออ
เป็นยังไง
ก็เดินแบบซอมบี้ แล้วก็มีท่านอนคุยกับรากมะม่วงด้วย
ดี เป็นมอดที่ผมลงมา ไม่ใช่โคโม่
แถวนี้ทำเยอะมากเลยแต่ผมจำได้
แต่จริงผมอยากลงมอดแบบบล็อกมี
นี่ไงเหล็ก
บล็อก 3D นะครับคือมันจะมีแบบ texture ที่มันขึ้นมา มันแหลกอ่ะ นั่นแหละผมจะลงมอดผมเลยไม่ลง ผมว่าน่าจะไปลงทีหลัง น่าจะดีกว่า เฮ้ยอ่านเยอะอย่างวะ
ก็ดีนี่ทำไมไม่ขุดแบบ ทำไมไม่ลงมดแบบขุดทีเดียว แร่หายหมดเลยวะ
ไม่รู้ว่ามันจะไปเมืองที่ไหนค่อยไปหาก็ได้อยากรู้ก็
โอเคว่าไปหาหมูดีกว่า
เต็มตีเลย
อย่าจะตายจะตายจะตาย
<laughs> โอ้ยว้ามันแหลกเลยเนี่ย
อย่า โอ้ โอ้ยแถวนี้จะทำด้วย ไม่รู้ใช่ทำหรือเปล่าอาจจะเป็นแค่แม่น้ำเฉยๆเอาละตอนนี้เราก็ต้องหาถ้ำลง ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะแต่ว่าแถวนี้สวยดีนะ ถ้าลงมอดไดโนเสาร์ไปด้วยก็น่าจะแบบแฟนตาซีสุด
ไม่ที่เกียจลงมอดนะ
ๆฆ่าแกแล้วมีแอนิเมชันตุยเย่ด้วย
ไม่มี
ไม่มีด้วย ทำไมไม่มี
ลองดูดิ ไม่มีมันไม่มี
เดี๋ยวผมขอตัด
อุ้ย ทองแดงไม่ต้องการจริงด้วย
ภาพไปตอนที่เจอไอ้
ทองแดง
ถ้ำเลยนะครับ บาย กลับมาแล้วเจอถ้ำพอดีเลย
เสียงเกอร์
เดี๋ยว
ใช่จริง
คงงั้น
ใช่ ไม่ใช่ตอนไปคุยกับล่ำ ไม่รู้ อืม จริงเหรอ
เรากลับบ้านเราก่อน โอ้โนใกล้มืดแล้วนี่
ไม่ทำอะไร
เอา ก็ หาบล็อกปิด แล้วก็รอเช้ากันนั่นแหละ เนี่ยแหละเจอทางละ โอเค นี่ไง ทางได้ละ ก็จะเป็นจุดฟาร์ม monster ก็คือ ถ้ามี monster ลงมา แล้วก็ตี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 อย่างนี้ easy เออลงมา ลงมา เดี๋ยวผมไปตัดภาพไปตอนที่ตอนเช้าเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเค
คืออยู่แค่
ใช่ นั่นแหละคือเหตุการณ์สำคัญสำคัญ น้ำแดงกระจายเลย หาเนื้อเปรียบ
ที่ไหนก็ได้ไปตามล่า เขียวเขียว
นี่ผมก็เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ยโดนคู่เลย
แต่มันดูไม่เจ็บมากเท่าไหร่
ก็ไม่เจ็บมากเหมือนกันอะ อ้าว
อ้าวค้าง
หลุดเลย
เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่เข้าแมปน้องผมได้เลยนะครับ
ใช่
โอเคนะครับทุกคนครับ ก็
บ๊ายบาย
ดูเหมือนว่าน้องผมจะมีปัญหานิดหน่อยก็
กดไลค์ด้วย
ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่1นะครับ ก็จะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ จาก EP ที่1นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เจอกันครับ